พี่แทนอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วพี่แทนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ผมเห็นชื่อเรื่องแล้วผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าเป็น
ลองอ่านฮะ
ขินดอจี้ขินดอจี
ใช่ คินดอจี
ขินดอจี เป็นเป็นภาษาพม่าเหรอพี่
พม่า พม่าเป็นชื่อของเด็กพม่า
นะฮะ แต่ถ้าเกิดเอ่อ ถ้าเป็นเรื่องวิญญาณขินขินนี่นึกถึงมะขินในลัดดาแลนด์
อืม
แต่อันนี้อันนี้เป็นชื่อใช่ไหม
อันนี้ชื่อจริงเขาที่ที่ในบัตรต่างด้าวเขาใช่
เป็นชื่อจริง
แต่เวลาเวลาเพื่อนผมเรียกเขาเรียกจี จี ชื่อเล่นจะชื่อจี
ฮะ ก็เป็นเป็น ผมไม่ถามดีกว่าเดี๋ยวผมฟังเลยดีกว่าพี่แทน
ครับ
นะฮะเป็นเรื่องเป็นยังไงพี่
อ่า เรื่องนี้มันประมาณสิบแปดปีนะฮะ ตอนนั้นประมาณประมาณปีสี่ สี่หก ถ้าจำไม่ผิดสี่หก
ฮะ
แล้วก็เพื่อนผมคนนี้เอ่อปกติเขาเป็นทันตแพทย์
ครับ
เป็นเป็นหมอฟันเนาะ
ฮะ
ชื่อชื่อชื่อวุฒิแล้วก็มีคลินิกในกรุงเทพด้วย แล้วก็เป็นอาจารย์สอนทันตแพทย์ด้วย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บตอนนั้นอ่ะเขา ทำฟันกับลูกค้าท่านหนึ่ง แล้วก็เขาก็พูดคนนี้เป็นลูกค้าประจำเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าเออคุณหมอมีคนมีคนจะขายที่นะ ขายพร้อมกับบ้านเลยกับที่ เป็นเป็นสิบไร่อ่ะ
อืม
เป็นเป็นสิบสิบไร่อ่ะยี่สิบหรือสามสิบผมไม่เข้าใจแต่ว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับทะเล
โอ้สวยเลย
จังหวัดหนึ่งใช่พื้นที่สวยมากแล้วในในตัวพื้นที่เนี่ยมันจะมีปกติเป็นสวนมะพร้าวอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ
สวนมะพร้าวแล้วก็ขุดยกล่อง ขุดยกล่องแล้วก็มีรู้สึกเลี้ยงปลาใช่ไหมฮะในร่องก็จะก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเงี้ยมันก็เป็นร่องขึ้นแล้วก็เป็นสวนมะพร้าว
อืม ฮะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็สนใจเพื่อนผมมันก็บอกว่าแพงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เพราะว่าอยากจะขยายพื้นที่ของคือคือป้าเขาอะทำเฟอร์นิเจอร์ขายอยู่แล้วเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์อยู่แถวพุทธมณฑลอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ที่มันแคบ ที่มันแคบแล้วก็อยากจะขยายเหมือนกับ
อืม
จะจะได้ที่กว้างขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันจะก็ต้องไกลออกไปหน่อยนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าใช่ไหมในเมืองมันก็ไม่มี
ฮะ ครับ
ไม่มีที่เยอะๆอย่างนี้แล้วก็ถูกอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เสนอเสนอราคาขายมา คุณน็อตคือถูกมาก
คือราคาถูกกว่าท้องตลาดราคากลางว่างั้นเถอะ
ถูกอ่ะมันประมาณ ผมจะไม่ผิดนะสี่สิบไร่นะคุณน็อตมันก็เยอะอยู่นะ
ฮะ เยอะฮะ
เออเยอะแต่ว่าไอ้ลักษณะที่เขาเนี่ยคือตัวที่มันมันอ้วนอยู่ข้างในแล้วมันก็จะมีถนนนะออกเขาเรียกอะไรถนนถนนแบบรถสวนสองคันได้อะมุ่งออกมาที่ถนนใหญ่
ฮะ
ไอ้ช่วงถนนเล็กเนี่ยมันประมาณสองสามร้อยเมตรนะ
โอ้
ถึงถึงถึงจะมาถนนใหญ่เนาะถนนที่เป็นของของหลวงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ก็เพื่อนก็ไปดูก็ชอบก็ไปเสนอกับป้าเขาป้าเขาบอกเออจะเอาก็เอาสิอะไรเงี้ย
ครับ
เผื่อบางทีจะได้ไปขยายเป็นมีพื้นที่เหลือได้ทำเป็นโรงงานแต่เพื่อนผมเนี่ยเขาจะอยากทำรีสอร์ท
ครับ
เพราะว่าไอ้คนที่มาทำฟันเป็นลูกค้าประจำบอกว่าโอ้ยเวลามีอยู่หน้าช่วงหนึ่งหน้าหิ่งห้อยเนี่ยสวยมาก
อ๋อครับ
โอ้บรรยากาศดีถ้าทำนี่คือรุ่งเลย
ครับ
อืม ก็ไม่บอกจังหวัดนะก็เป็นจังหวัดที่อยู่แบบติดกับทะเลอะไรเงี้ย
ครับๆพอจะพอจะนึกออกแล้วพี่
ใช่พอเขาก็ซื้อตอนประมาณสักเดือนเนี่ยเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆปัจจุบันก็คือ ซื้อเดือนตุลามั้งฮะตุลา
ครับ
ซื้อได้เดือนหนึ่งแล้วเจ้าของมาโอน เจ้าของบอกที่สาเหตุที่เขาขายถูกก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเออเมื่อก่อนเป็นของพ่อเขาแล้วเขาได้มรดกมาแล้วตัวเขาทำงานในกรุงเทพไม่สะดวกที่จะไปดูแล
ครับ
ถ้าเกิดไม่ดูแลเนี่ยก็คือว่า เดี๋ยวมันก็จะรกร้างเป็นป่าหรือคนไปบุกรุกเนาะเพราะเขาปลูกมะพร้าวน้ำหอมไงนอด
อืม ครับ
ที่นั่นเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมชื่อดังมากแล้วก็อร่อยด้วย
ครับ
ใช่เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่มีเวลาดูแลเลยอยู่มันก็จะจะลำบากเพราะว่า
อืม
อาทิตย์หนึ่งเขาว่างวันเดียว
<clears throat> ครับ
มันไม่สะดวกที่จะเช้าไปเย็นกลับอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะขายอยากจะได้เอาเงินตรงเนี้ยมา ขยายบ้านที่กรุงเทพ
ครับ
เพื่อนผมก็เลยตกลงซื้อพอซื้อเสร็จปั๊บเนี่ย ความที่เขาอยากจะทำรีสอร์ททีนี้เพื่อนผมว่ามีอยู่คนหนึ่งมันชื่อไอ้คนนี้มันจบสถาปัตย์ปะออส
ครับครับ
คือมันจบ จบแบบออกแบบตกแต่งอะทำงานอยู่ที่หนึ่งเนี้ยแถวพหลโยธินก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยมึงไหนๆมึงจะมาแล้วมึงก็มาทำบุญแล้วมึงดูมาดู location เลยว่าจะทำรีสอร์ทดีไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทำให้คนมาพักมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะอาจจะทำเป็นร้านกาแฟร้านอะไรคือแบบ
ครับ
คือจะทำอะแถวนั้นตอนสมัยนั้นมันยังไม่ค่อยมีนะ
ครับ
อย่างเงี้ย เสร็จแล้วปุ๊บเออเออเดี๋ยวกูจะไปแล้วก็เดี๋ยวไปทำบุญกับกับบ้านมึงเลยอะไรเงี้ย
อา
เพื่อนผมที่เป็นคนทันตแพทย์เนี่ยเขามีครอบครัวแล้ว
ครับ
แต่ว่ายังไม่มีลูกเพิ่งเพิ่งแต่งงานไปแล้ว เพื่อนผมคนนี้คนที่เป็นจบสถาปัตย์เนี่ยเป็นสถาปนิกเนี่ยคนนี้ยังไม่แต่งงาน
ครับ
อ่าคนนี้เป็นคนเอามาเล่าให้ผมฟัง
ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บอ่า ตอนใกล้วันที่สามเอ็ดสิ สามเอ็ด เขาก็นัดกันสามเอ็ดธันวา
ครับ
ที่จะปีใหม่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวมึงมาทำบุญเลยเดี๋ยวกูซื้อของไว้ให้แล้วมึงจะซื้ออะไรมึงซื้อมาเลยจะทำบุญอะไรเงี้ย
อา
มึงมาเช้าเช้าว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เขาจริงๆอ่ะจะนัดให้ไปค้างคืนได้แต่คืนที่สามเอ็ดแล้ว
ครับ
ไอ้ไอ้เจ้าไอ้เนี่ยไม่ว่างเขาบอกเอออย่างนี้เดี๋ยวกูไปเช้าเลยกูไปเช้ามืดเลย
อา
บอกมึงมาเร็วๆนะเพราะว่าวัดดังอ่ะวัดที่เขาจะไปทำบุญเนี่ยวัดดังวัดหนึ่งเลย
ครับ
เป็นวัดลักษณะเหมือนมอญอ่ะเป็นเป็น เจดีย์อะไรเป็นลักษณะทรงมอญอยู่แถวนู้นแหละ
ครับ
เพื่อนผมก็ที่คนที่ชื่อไอเนี่ยก็กะว่าเออเดี๋ยวต้องรีบไปแต่เช้าตื่นตีสี่แล้วขับรถไปเลย
อา
เขาก็ขับรถไปเลยตีสี่วันที่สามเอ็ดใช่ไหมที่ผมบอก
ครับ
พอเสร็จปุ๊บไป กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านที่บอกแผนที่ไปเรียบร้อยบอกรู้เรียบร้อยพอจะเลี้ยวรถเพื่อนน่ะสวนออกมา
เออ
คนเจ้าของที่อ่ะสวนออกมาที่จะเลี้ยวออกพอดีเลย
อืมๆ <clears throat> ครับ
มันมันก็จอดรถบอกเฮ้ยไอ้ไอ้วุฒิมึงจะไปไหนวะนะอะไรอย่างเงี้ยบอกกูลืมซื้อของเดี๋ยวไอ้ฝั่งตรงข้ามที่เยื้องไกลๆทางนู้นมีเซเว่น มึงเข้าไปก่อนเลยมึงเข้าไปรอกูเลยในบ้านน่ะ
อา ครับ
เปิดบ้านไว้แล้วไฟเฟยเปิดไว้อะไรเงี้ยแล้วกะลองมาเงี้ยเดี๋ยวจะได้ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อา
ไม่สายหรอก พอเสร็จเขาก็เลี้ยวไป คนคนที่ชื่อไอเนี่ยเพื่อนเนี่ยเขาคือเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปก็ตรงเข้าไปเลยในบ้าน เข้าไปไปจอดเสร็จบ้านเปิดประตูไฟ มันเป็นลักษณะเออบ้านไม้สองชั้นแต่ใหญ่พอสมควรนะปะอ๋อมันมันมันเจ้าของเก่าเขาปลูกไว้
ครับ ครับ อืม
พอเข้าไปปั๊บเนี่ย เห็นเด็กมีอยู่สองคนในบ้าน เป็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในครัวแล้วก็เป็น เป็นผู้หญิงอะคนหนึ่ง
ครับ
มันก็พูดเป็นพูดไทยได้อะมันเตอสำเนียงอย่างพม่า
ครับ
อย่างเงี้ย พอหมอก็บอกสวัสดีค่ะหนูชื่อจีนะ อ๋อพี่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเอ่อพี่วุฒิใช่ไหมว่าอย่างเงี้ย
อืมอา
พอเสร็จบอกเออใช่ว่าอย่างเงี้ย พี่เอากาแฟไหมเดี๋ยวหนูจะชงให้
อืม
มันมันก็ว่าอย่างนี้นะบอกเออก็ได้อะไรเงี้ยน้ำตาลก้อนเดียวก็สั่งอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็นั่งนั่งก็หยิบหนังสือมามันก็เดินเข้าไปในครัว เพื่อนเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วล่ะมันจะมีผู้ชายอีกคนเนี่ย ยืนกวาดอยู่กวาดเหมือนกวาดบ้าน
ครับ
แต่มันอยู่ไกลๆนะ
ครับ
เห็นเนี้ย พอสักเดี๋ยวไอ้ไอ้เจ้าคนที่ชื่อจีผู้หญิงก็ออกมาบอก พี่รอแป๊บนึงนะน้ำเนี่ยกำลังโต้เหมือนอย่างเงี้ยน้ำกำลังต้ม
อา อา
อย่างเงี้ยน้ำกำลังต้มพี่รอหน่อยนึง
ครับ
พอเสร็จแล้วมันก็เดินหายก็ไปในครัวไอ้ผู้ชายนี่ก็เดินออกมา พี่พี่พี่จะไปทำบุญปีใหม่เหรอแบบอย่างเงี้ยมันก็ถามบอกเออบอกใช่เนี่ยเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปกับไอ้เจ้าวุฒินี่แหละ คือใจเพื่อนเนี่ยเขาคิดว่าไอ้เด็กสองคนเนี่ยก็คือลูกจ้างของเพื่อน นึกออกไหมจะเป็นเด็กทำงานบ้าน
ครับ
เป็นเป็นเป็นเด็กที่ทำงานของเพื่อน ว่าอย่างเงี้ยพี่ก็ถามบอกแล้วพี่มามายังไม่สว่างอย่างเงี้ยพี่ไม่กลัวเหรอ มันถาม มันถามเพื่อนผมผมคนที่เป็นเป็นสถาปนิกเนี่ย
ครับ
บอกจะกลัวอะไร ก็เนี่ยบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย พี่ไม่กลัวจริงๆเหรอมันถามอย่างเงี้ย
อา
ที่เนี้ยป่าเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็มันก็ยังไม่สว่างมันก็ว่าอย่างเงี้ยบอกไอ้ไอ้นี่ถามแปลกๆเขาว่าอย่างเงี้ยนะ อะไรเงี้ยแล้วพี่ไปทำบุญอ่ะพี่พี่พี่ทำบุญเผื่อให้คนอื่นหรือเปล่ามันถามอย่างนี้
เออ
มันถามช้าๆ
ครับ
ไอ้เพื่อนบอกก็ให้อ่ะให้ญาติให้อะไรอ่ะ
ๆ อา
ทำให้พวกให้ให้ผมกับแฟนผมได้ไหมจีเนี่ย
อืม
มันก็พูดอย่างนี้เนาะไอ้เพื่อนก็ตกใจพี่ทำให้แกทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกมาพูดอย่างนี้นะจะพูดทำเป็นมาขู่แล้วหลอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวไอ้วุฒิมาจะหักเงินเดือนมึงให้หมดเลยอะไรเงี้ยโอ้ผมไม่ต้องการเงินเดือนละผมต้องการบุญ
เออๆ ว้าย พูดขนาดนั้นเลยเหรอ?
เออมันพูดอย่างเงี้ยโอ้ผมไม่กลัวผมไม่อยากได้เงินผมต้องการบุญ
แต่อาจจะ แต่
ว่าอย่างเงี้ย
แต่ก็
ไอ้เพื่อนเอ๊ะ
มองแบบเขา
ไอ้นี่พูดยังไง
ซื่อ ๆ อะไรอย่างงี้
แล้วมันก็หนาวหนาวด้วยนะอากาศปีปีใหม่อย่างเงี้ยมันก็หนาวหนาวแล้วหมอกมันก็ลงไงต้นไม้มันเยอะคุณออส
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันยังไม่สว่างอ่ะมันเป็นตีห้ากว่าแบบแบบช่วงหน้าหนาวมันก็มืดอยู่นะ
ครับพี่
ต้นไม้ก็เยอะเลยแถวนั้นนะมีแต่ต้นมะพร้าวต้นอะไรไม่รู้
เออๆ ครับ
พอเสร็จแล้วเพื่อนก็บอกว่า โอ้ย ไอ้มันก็ถามบอกแล้วพี่ไม่กลัวผีเหรอพี่มามืดๆอย่างเงี้ยก็บอกโอ้ยไม่กลัวไม่เชื่อ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนผมคนที่ชื่อวุฒินี่ก็เป็นหมอไง
ครับ
เป็นหมอฟันเขาก็ไม่กลัวไอ้นี่ก็เป็นสถาปนิกก็ไม่เคยเจอ
เออ
ว่าอย่างเงี้ย
ครับ
เขาเขาก็ว่าเขาก็ว่าอย่างเงี้ยนะเขาบอกไม่กลัว จะมีอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมบอกอะไรไปแล้วพี่อย่ากลัวนะมันว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ
มันพูด
เออ
ไอ้นี่ก็บอกว่าไอ้นี่นี่พูดแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วุฒิมานะมึงมึงโดนแน่ไอ้ไอ้เด็กไอ้วุฒินี่เขาสั่งสอนกันมาอย่างไงว่าอะไรเงี้ย
เออ
มันพูดเสร็จมันก็ยิ้มมันมันบอกว่าพี่แน่ใจเนี่ยพี่ไม่กลัว แล้วผมบอกไปเนี่ยพี่ช่วยบอกพี่วุฒิด้วยนะ
เออ
ให้ให้ทำบุญให้ผมด้วยวันเนี้ยวันปีใหม่
เฮ้ย เฮ้ย คือถ้าผมเป็น
ไอ้ไอ้เพื่อนผมไอ้คนที่เป็นสถาปนิกก็บอกว่าอ้าวแล้วมึงจะมาบอกมึงไม่ไม่บอกกันเองอ่ะมึงเป็นลูกอะไรอ่ะเป็นเจ้านายกับลูกน้องไม่ไม่บอกกันเอง
เออ
พี่วุฒิไม่ได้เป็นเจ้านายผมมันว่าอย่างเงี้ย
อ้าว เออ
พี่วุฒิไม่ได้เป็นเจ้านายผมพี่วุฒิไม่รู้จักผมบอกอ้าวมึงไม่รู้จักมึงมาอยู่ในบ้านเขาได้ไงมึงก็เป็นคนทำงานใช่ไหมใช่ผมเป็นทำงานแต่ผมทำอยู่หลายปีแล้ว ก่อนพี่วุฒิมาอยู่
เฮ้ย
มันว่าอย่างนี้ บอกไอ้นี่พูดอะไรให้น่ากลัวไม่น่ากลัวผมอยู่เนี่ยตรงกอกล้วยข้างหลังห้องน้ำเนี่ย
ไอ้
สองคนผัวเมียเลย
ไอ้เชี่ย ขอโทษนะครับ เฮ้ย
มันพูดอย่างเงี้ยไอ้ ไอ้วุฒิชักเอ๊ะไอ้ไอ้ชักเอ๊ะชักหนาวหนาวแล้วบอกแล้วทำไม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 ไอ้วุฒิอยู่ได้ตั้งเป็นเดือนโอ้พี่วุฒิเขาไม่เห็นผมวุฒิเขาไม่เห็นผมหรอก
เออ
เขาบอกมึงถ้ามึงบอกมึงเป็นผีเนี่ยนะ จะให้กลัวเนี่ยถามหน่อยมึงไม่หลอกไอ้วุฒิอ่ะไม่ไม่หลอก เขาถามเงี้ยมึงไม่ไม่หลอกกูกูไม่เชื่อหรอกมึงอ่ะเป็นคนมึงมาหลอกแขกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้วุฒิมันมาอ๋อผมหลอกพี่วุฒิไม่ได้
เออ เออๆ
มันก็พูดเลย
ครับ
ผมเข้าใกล้ไม่ได้พี่วุฒิใส่พระผมร้อน
เออ
ผมเห็นให้เขาเห็นตัวไม่ได้แต่พี่เนี่ยไม่ใส่มาผมเลยให้เห็นตัว พี่กลัวไหมมันถาม
โอ๊ย คือแบบ พี่แทน คือมันเหมือนแบบ
มันบอก
มันเหมือนซื่อไง
อ่าก็มันก็ซื่อๆ แล้วพอบอกพี่ไม่กลัวใช่ไหมแล้วอย่างนี้พี่กลัวไหมพอมันพูดเสร็จไฟดับพึบเลย
เฮ้ย เออ
แล้วพอพอพูดคือไอ้ไอ้วุฒิร้องโอ้ยตกใจสะดุ้งอย่างนี้ใช่ไหมไฟเปิดปุ๊บ
ครับ
คุณออส มันไม่ใช่สองคนผัวเมียในครัวมีอีกห้าหกเงานู่น
โอ้โฮ
สีดำยืนทะมึนเป็นผู้ชาย
เออ
มาบอกเพื่อนผมก็ตายตั้งหลายคน มันว่าอย่างนี้นะมันก็พูดสำเนียงพม่านะ
ครับ ครับ
เจ้าของเก่าใจร้ายนะฆ่าฆ่าพวกผมแล้วก็หมกในคู
โอ๊ย สงสาร
เออมันพูดอย่างนี้นะเจ้าของเก่าอ่ะ
ครับ
ลูกชายเขาขายให้พี่วุฒิว่าอย่างนี้ที่เนี่ย แล้วมันก็บอกมันก็บอกว่าเพื่อนผมอีกห้าคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปเกิดเลยอยู่ในคูน้ำเขาถมดินแล้วเอาต้นฝรั่งปลูก พวกเพื่อนผมนอนอยู่ใต้ต้นฝรั่ง
โอ๊ย <chuckles> แล้วตรงนั้น โอเค พี่ พี่แทนเชิญต่อ
แล้วแล้วมันก็แล้วมันก็บอกว่าผมกับเมียถูกฝังอยู่ใต้ต้นกล้วยหลังบ้านคนละที่ทำบุญให้ผมด้วยนะผมอยากไปเกิด
อืม อืม
โอ้โห
โอ้ ทำไงวะ
ไอ้ไอ้เพนพวดไม่ฟังแล้ว ขับรถอย่างเร็วเลยปื๊ดออกมา
เออ
พอออกมาปุ๊บปากซอยอ่ะไอ้ไอ้ไอ้วุฒิกลับมาพอดีเลย
ครับ ครับ ๆ
กลับมาสวนบอกเอาไอ้ไอ้มึงจะไปไหนอ่ะมึงไม่ไปทำทำบุญกับกูกูไปรอที่วัดแล้วโหบ้านมึงไม่ไหวหรอก สลอนหมดผี
เออ
ไอ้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 วุฒิก็ด่าเป็นบ้าอะไรไอ้นี่นี่มายังไม่ถึงแบบสิบนาทีเลยแม่งโวยวายโวยวายอะไรวะเออมึงตามไปที่วัดเลยพอวัดเขารู้นะว่าจะไปทำวัดไหนเงี้ย
เออ ครับ
ไอ้นี่ก็ไปซื้อของอะไรเซเว่นมาไม่รู้ขาดเหลือก็เลยขับตามไปไปนั่งตัวสั่นฟังพระสวดอยู่ในในในศาลาบนศาลาแล้วพอทำบุญเสร็จแล้วพอกรวดน้ำเสร็จแต่บอกโอ้กูกรวดน้ำให้หมดเลยมึงในบ้านมันถึงเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อา
ใช่ เพราะว่าก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็บอกมึงรู้ไหมในบ้านมึงอ่ะไม่ใช่เป็นที่ปกติที่เขาขายมาถูก
เออ
มันเจ้าของเก่าอ่ะมันมันมันฆ่าคนงานพม่า
ครับ
ใช่พ่อเขาฆ่า และไอ้ที่คูน้ำที่เป็นบ่อปลาที่ถูกถมเพราะอะไรรู้เปล่ามันเอาศพไปไว้มันเลยต้องถมแล้วทำเป็นเอาต้นฝรั่งปลูก
เออ
ฝรั่งกิมจูอ่ะ
ครับ
ปลูกปลูกทับลงไปเพื่อเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าเมื่อก่อนมันเป็นบ่อใช่ไหมมันก็ไม่ต้องขุดนะพอฆ่าเสร็จก็ใส่ใส่
ครับ
เขาบอกว่าโอ้เป็นคนดุมากพ่อเจ้าของอ่ะ แล้วปรากฏว่าพ่อเจ้าของตอนหลังถูกจับได้มันก็เลยก็เลยติดคุกอยู่ไอ้ลูกเนี่ยมันก็เลยขายแล้วมันไม่บอกมันบอกว่ามันไม่ไปดูแล
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าคนแถวนั้นรู้กิตติศัพท์แล้วเพื่อนเขาเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมบางลำพูเขาไม่รู้ไงเขาก็เลยไปซื้อคือยังไม่ได้คุยกับใครซื้อแค่ได้แค่เดือนเดียวไงยังไม่รู้จักคนสนิท
อ๋อ อ๋อ
ใช่เขาบอกคนแถวนั้นรู้กิตติศัพท์เลยพ่อเพื่อนคนเนี้ยไอ้พ่อเจ้าของที่คนเนี้ยดุมากใครไปล้ำที่ไปใครใครไปขโมยมะพร้าวอะไรน้ำหอมนี่โดนยิงเลยนะ
ฮะ
เอาปืนยิงเฉี่ยวหัวเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนงานที่เป็นพม่าใครขัดขืนใครจะหนีกลับนะโดนลงไม้ลงมืออาจจะฆ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ารวมทั้งหมดคือห้าศพ
ฮะ
ที่ที่ตำรวจไปขุดเจอใต้ต้นฝรั่งสามแล้วก็
เจอใช่ไหมพี่
อะไรเจอ
โอ้
เขาถึงตามไปจับพ่อไง
ฮะ
พ่อเจ้าของเก่า ก็เพื่อนเขาถึงไปไปนั่นไงผลสุดท้ายเพื่อนเลยประกาศขาย แล้วก็มีเศรษฐีร้านเพชรไปซื้อ
อ๋อ
ทำรีสอร์ท
แต่เขาเขาเขาก็น่าจะไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะมั้งพี่เขามาบอกขนาดนี้
ดีดีเพราะเจ้าของรีสอร์ทใหม่เนี่ยเขาทำบุญให้หมดเขารื้อหมดเลยเขาทำใหม่หมดเลยใช่แต่เพื่อนผมมาแจ็คพอตก็เลยเพื่อนผมก็เลยอยู่ไม่ได้แต่พอดีเพื่อนผมมาเป็นคนที่ที่แบบมีพระติดตัวประจำไงเขาเป็นเป็นหมอใช่เป็นหมอแล้วก็ปลดเกษียณแล้ว
เออ ฮะ โอ้ โอ้
แต่ว่าต้องขายทิ้งไงเพราะว่าเพราะว่าเตี่ยป้าเขาไม่ให้ไม่ให้ทำต่อ
ฮะโอ้โหคือ
อ๋อเตี่ยเขาถือไงเขาเป็นคนจีนเขาก็ถือที่ถืออะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
โอ้ฮวงจุ้ยไม่ดีแล้วว่าไอ้ห่าฝังศพไว้เต็มเลยตั้งห้าหกศพ
ฮะ
แต่ที่มารู้อ่ะเพราะผีมันมาบอกมันอยากได้บุญมันอยากเห็นปีใหม่ใช่
คือน่า คือน่ารักเลยนะพี่แทน
ก็ ก็ก็คุยว่าจะไปทำบุญกันน่ะเขาก็คงรู้ใช่ไหมเขาก็เลยบอกทำบุญให้เขาด้วยเขาว่าไม่อยากได้หรอกอันนี้ก็บอกดีแค่หักเงินเดือนมึงให้หมดเลยมึงมึงมาหลอกกูอะไรเงี้ยบอกโอ้ผมไม่อยากได้เงินเดือนแล้วผมอยากได้บุญทำบุญให้ผมด้วยนะผมจะได้ไปเกิด
ฮะ เออ
ปรากฏเขามันมันมันคือแบบคูบ่อปลาคุณน็อตนึกออกใช่ไหมข้างบนน่ะมันก็เป็นต้นมะพร้าวทีนี้เวลาเขาเลี้ยงปลาในร่องอ่ะพอมันเอาศพลงไปอ่ะมันก็เลยต้องถม
ครับ นึกออก ฮะ ฮะ
คือฝังศพไงแล้วก็วิธีง่ายๆคือก็เอาฝรั่งปลูกแซม
ฮะ เออ
ฝรั่งงามเลยฝรั่งกิมจู
โอ้คือ
เพื่อนบอกฝรั่งกิมจูตั้งสี่สิบกว่าต้นน่ะเสียดาย
คือผมผมผม เอ่อนึกภาพนี้นะพี่แทนคือเราไปบ้านเพื่อนแล้วแบบเออไปครั้งแรกแล้วเจออ้าวคนน่าจะเป็นคนงานแล้วมาต้อนรับขับสู้นะ แล้วก็พูดคุยแบบ เหมือนแบบอารมณ์ดีเหมือนซื่อๆแบบไม่ต้องการได้บุญพี่ไม่กลัวผีนะไม่กลัวมีอะไรว่ามา
ใช่ ใช่ก็มันก็พูดยืดยืดไอ้นี่ไอ้ก็เป็นสำเนียงพม่าและไอ้ไอ้เพื่อนที่ชื่อวุฒิที่เป็นทันตแพทย์เป็นหมอก็บอกว่ากูยังไม่เคยจ้างเด็กมันจะมีมาได้ยังไงตั้งสี่ห้าคนบอกก็ผีอะสิมันหลอกกูไอ้เนี่ยนะมันก็พูดหยาบๆมันหลอกกูก็พูดตัวสั่นบนศาลาวัดอีห่ากูเกือบจับไข้หัวโกนมาในวัดนี่เขายังชั่วหน่อย
เออ ฮะ เออ เออ อืม
เออ โอ้ยขับรถไม่ฟังเลยสวนปุ๊บไอ้นั่นบอกกูไปรอที่วัดแล้วมึงตามมานะกูไม่เอาแล้วบ้านมึงผีเยอะ
โอ้ คือ
ไอ้นี่ไม่รู้ไงคล้องพระผีไม่หลอก
เออคือ คือ น่ากลัวด้วยแล้วมันน่ารักแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะพี่พี่แทนเนาะ
น่ากลัวมันมืดตอนเช้ามันไปเช้ามืดไงมันไปตีห้าครึ่งแล้วหน้าหนาวมันยังไม่ค่อยสว่างนะป้าออส
ถ้าเป็นตัวเรานะ ฮะ แล้วแบบบรรยากาศนะต้นไม้สูงมะพร้าวสูงอย่างเงี้ยมันปกคลุมเออ
ใช่ โอ้ยเป็นดงเลยตอนนั้นน่ะแล้วคุณออสนึกถึงสิบแปดปีที่แล้วไม่ได้เจริญอย่างนี้นะ
ฮะพูดง่ายๆว่าเอาสักเจ็ดแปดโมงแสงอาทิตย์เนี่ยยังส่องมาอาจจะยังไม่ถึงพื้นดินใช่
ไม่ค่อยจะถึงเลยใช่มืดหกโมงยังมืดอยู่เลย
ฮะ ฮะ
มันก็ถามแล้วพี่กลัวไหมกลัวผีไอ้เพื่อนก็บอกไม่กลัวหรอกอ๋อไม่กลัวหรอไม่กลัวไฟดับปุ๊บเลย
เนี่ย อ่า เออเนี่ยน่ารักอ่ะ คือคือถามตอนแรกๆคุยตอนแรกๆเนี่ยยังพอทนนะยังอาจจะนึกว่ามันหยอกมันซื่อมันไม่ค่อยเข้าใจอะไรเราคิดอย่างนี้นะพี่นะ
มาขอส่วนบุญนะถ้ามาคิดอย่างเงี้ยคือเขาเข้ามาขอให้ทำบุญเพราะปีใหม่ไงเราก็ต้องทำบุญกันทุกคนนะคนไทยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เออ แต่พอบอกพอ
ก็ก็คิดบ้างนั้น
พอไฟดับปุ๊บอันนี้น่ากลัวละอันนี้ผีละผีจริงๆละ
ใช่
ไฟดับปุ๊บ
ก็ก็พอเปิดพอเปิดมาก็เป็นพวกวิญญาณอีกที่ที่ถูกฝังใต้ต้นฝรั่งอีกห้าหกคนยืนข้างหลังเลยอ่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะพี่
โอ้โห ไอ้นี่วิ่งเอ้าเลยทีนี้
เออ
ตอนแรกคุยคุยอ่ะมันนึกว่าไอ้ผัวเมียสองคนนี้หลอก
เออ
แล้วบอกเมียผมชื่อและที่รู้ว่าชื่อขินดอจีผมชื่อหม่องวินเพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ
พอหลังตำรวจเข้าไปค้นน่ะสืบสวนน่ะปรากฏว่าไอ้ใบต่างด้าวไอ้สองคนนี้ยังอยู่
โอ้
อยู่หลังตู้หล่นลงไปเจ้าเจ้าของมันเก็บไปไม่หมด
เออ
ในห้องที่มันนอนน่ะ
อ๋อ ฮะฮะ
แต่ไอ้ไอ้ไอ้สี่คนที่ฝังอยู่ใต้ต้นฝรั่งน่ะมันทำลายหลักฐานไปหมดแล้ว
ฮะ
ไม่รู้ชื่ออะไร ก็เขาเขาก็เลยเนี่ยไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่ชื่อไอซ์เนี่ยเพื่อนผมคนเนี้ยที่เป็นสถาปนิกก็มาเล่าให้ผมฟังบอกว่าจำชื่อได้เลยเพราะมันหลอกกูขินดอจีมันชื่อเรียกไอ้จี
เออ
และไอ้ผู้ชายที่ถามที่เป็นผีมาหลอกอะชื่อไอ้วินมองวินผัวมัน
เออ
อืมผมก็ตั้งชื่อขินดอจีผีใช่เปล่า
ผีสิพี่ผีนะแต่ว่าเป็นผีที่น่ารักแล้วก็น่ากลัวด้วยแหละพอมันเป็นผีพอรู้ว่าเป็นผีปุ๊บน่ากลัวทันทีเลยอ่ะ
ใช่ เอ่อผมเนี่ยเพื่อนคนชื่อวุฒิเล่าเล่าตอนเล่านานนะแต่ผมจำได้แม่นเลยมาเล่าที่พัทยาตอนไปเที่ยวคนเดิมบอกกูกูไปกูไปไอ้ไอ้เนี่ยมันบอกกูไปบ้านไอ้วุฒิแม่งโดนผีหลอก
ฮะ
ใช่
เออ <sighs> สนุกสนุกพี่แทนสนุกเลยโอ้คิดถึงภาพแบบ ซื่อๆนะแบบแต่คนแบบ คือไม่ว่าจะเป็นเป็นเป็นใครเชื้อชาติไหนนะคุณผู้ฟังเราก็คนเหมือนกันเท่าๆกันนะเราต่างเราต่างมีเขาเรียกมีผลประโยชน์ร่วมกันเราแลกกันคนหนึงมีผลประโยชน์เรื่องแรงงานคนหนึงมีผลประโยชน์เรื่องค่าตอบแทนเราแลกกันเราก็รักกัน
ใช่ ใช่เขาก็คิดว่าปีใหม่คงมาขอส่วนบุญเนาะเห็นจะไปทำบุญใหญ่อะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ เออ
ครับ
ก็สนุกสนุกพี่แทนชอบชอบชอบ
ครับ
ขอบคุณมากพี่แทนคืนนี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ